คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองอยู่ในสภาพ สมองล้า Mental Fog ตลอดเวลา ชีวิตของเราถูกออกแบบมาเพื่อความวุ่นวาย อีเมล การแจ้งเตือน โซเชียลมีเดีย การประชุมที่ไม่มีวันจบสิ้น เราถูกสอนว่า จงทำงานหนักขึ้น จงตอบให้เร็วขึ้น จงรับข้อมูลให้มากขึ้น เราเชื่อว่าความยุ่งเหยิงคือสัญลักษณ์ของความสำคัญ เราพยายามทำให้ตัวเองยุ่งอยู่ตลอดเวลา เพราะการว่างงานทำให้เรารู้สึกผิด แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ นี่คือวงจรของการถูกทำลายทางปัญญา ความยุ่งคือศัตรูอันดับหนึ่งของความอัจฉริยะ มันคือการทำลายความสามารถในการคิดเชิงลึก มันคือการขัดขวางสมองของคุณไม่ให้เชื่อมโยงจุดต่างๆ ที่คุณจำเป็นต้องเชื่อมโยง เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ นักคิดระดับโลกที่สร้างผลงานที่พลิกโลกอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์หรือนิโคลาเทสลาพวกเขาไม่ได้ทำงานในห้องที่เต็มไปด้วยเสียงแจ้งเตือน พวกเขาทำงานในความเงียบ พวกเขาเข้าใจพลังของ The Second Brain หรือสมองส่วนที่สองซึ่งไม่ใช่สมองทางกายภาพ แต่คือจิตใต้สำนึกของคุณที่ต้องการความเงียบและเวลาในการประมวลผล วันนี้เราจะเจาะลึก 4 เทคนิคที่นักคิดเหล่านี้ใช้ เพื่อเข้าถึงศักยภาพเหนือมนุษย์ ด้วยการใช้ความเงียบ 40 นาทีต่อวัน และเราจะบอกคุณถึงกลไกทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังว่าทำไมความเงียบนี้จงสำคัญกว่าชั่วโมงทำงานใด ๆ ของคุณ การทำลายความเชื่อเดิม คุณค่าที่ถูกซ่อนของความเบื่อหน่าย ก่อนที่เราจะเข้าสู่ 4 เทคนิค คุณต้องทำลายความเชื่อเดิมที่ว่า ความเบื่อหน่ายคือสิ่งเลวร้าย ในยุคแห่งการบริโภคข้อมูล information consumption เราถูกกระตุ้นให้เติมเต็มทุกช่องว่างของเวลาด้วยข้อมูลใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการไถฟีด ฟังพอดแคสต์ความเร็ว 2 เท่า หรือดูวิดีโอต่อเนื่อง แต่ทุกครั้งที่คุณทำเช่นนั้น คุณกำลังปฏิเสธโอกาสที่สมองจะประมวลผลและจัดระเบียบข้อมูลที่รับเข้ามา คุณกำลังป้อนข้อมูลใหม่เข้าไปในระบบที่เต็มอยู่แล้ว The Second Brain คือส่วนของจิตใต้สำนึกที่รู้จักในชื่อ Default Mode Network DMN ในทางประสาทวิทยา DMN รับผิดชอบการสร้างสรรค์ การวางแผนอนาคต และการสร้างความเข้าใจเชิงลึก งานวิจัยแสดงให้เห็นว่า DMN จะทำงานได้ดีที่สุด ก็ต่อเมื่อเราปล่อยให้มันทำงานเอง โดยเฉพาะในช่วงที่เราไม่ได้โฟกัสกับงานใดงานหนึ่งอย่างชัดเจน แต่สมองส่วนนี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อ สมองส่วนหน้าที่ที่ทำงานอย่างวุ่นวายถูกปิดลง และการปิดสมองส่วนหน้านั้นจำเป็นต้องใช้ความเงียบและความเบื่อหน่ายชั่วคราวเป็นตัวช่วย การใช้ความเงียบ 40 นาทีต่อวันไม่ใช่การพักผ่อน แต่มันคือการทำงานที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องทำเพื่อให้ความคิดของคุณก้าวกระโดด เพราะนี่คือเวลาที่คุณอนุญาตให้ข้อมูลที่คุณป้อนเข้าไปตลอดวัน ถูกนำไปจัดเรียงและแปลงเป็นปัญญาที่ใช้งานได้จริง 4 เทคนิคในการเปิดใช้งาน The Second Brain 1. The 40-Minute Blackout การจัดสรรความโดดเดี่ยว เทคนิคแรก การทำให้ความโดดเดี่ยวเป็นกิจกรรมที่เจาะจงและไม่สามารถต่อรองได้ เหมือนกับการประชุมที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ จงกำหนดเวลา 40 นาทีในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นก่อนเริ่มงาน หลังเลิกงาน หรือแม้กระทั่งในช่วงพักกลางวัน วิธีปฏิบัติจริง ขั้นแรก คุณต้องหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ Sanctuary ของคุณ มันอาจเป็นเก้าอี้ตัวเดิมในห้องเงียบๆ หรือสวนสาธารณะที่ห่างไกลจากผู้คน ขั้นที่ 2 คุณต้องตัดการเชื่อมต่อทางกายภาพทั้งหมด ปิดโทรศัพท์และเก็บไว้ในอีกห้องหนึ่ง การปล่อยให้โทรศัพท์อยู่ในโหมดสั่นหรือโหมดเครื่องบินยังไม่เพียงพอ เพราะแค่การเห็นมันก็ทำให้สมองคุณถูกรบกวนแล้ว ขั้นที่ 3 ไม่มีกิจกรรมการบริโภค ไม่ฟังเพลง ไม่อ่านหนังสือ ไม่ฟังพอดแคสต์ เพียงแค่หายใจ ปล่อยให้ความคิดเข้ามาและผ่านไป นักคิดอย่างบิลเกตส์มีช่วงเวลา Think Week ที่เขาปลีกวิเวกจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์ คุณไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้น แค่ 40 นาทีที่ปราศจากการกระตุ้น ก็เพียงพอที่ให้ DMN ของคุณเริ่มทำงาน และนำปัญหาที่คุณกำลังเผชิญมาพิจารณาโดยอัตโนมัติ 2. Information Fast การอดอาหารข้อมูล เทคนิคที่ 2 การงดรับข้อมูลใหม่ หากคุณใช้เวลา 40 นาทีในการคิด แต่ยังคงเปิดอีเมล หรืออยู่ใกล้โทรศัพท์ คุณกำลังล้มเหลว การทำ Information Fast คือการล้างระบบ เป็นการล้างพิษโดพามีนในรูปแบบหนึ่ง คุณต้องเข้าใจว่าสมองของเรามีขีดจำกัดด้านพลังงาน ทุกครั้งที่คุณเปิดข่าว ไถฟีด หรือตอบอีเมล คุณกำลังใช้พลังงานการตัดสินใจไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ การงดรับข้อมูลใหม่เป็นระยะเวลาหนึ่ง จะให้สมองเริ่มค้นหาข้อมูลที่มีอยู่ภายใน เพื่อสร้างความเชื่อมโยงใหม่ๆ ยกตัวอย่าง ลองสังเกตตัวเอง คุณใช้เวลาเท่าไหร่ในการตัดสินใจว่าจะดู Netflix เรื่องอะไร หรืออ่านข่าวไหน การทำ Information Fast จะช่วยสงวนพลังงานทางจิตของคุณไว้สำหรับปัญหาที่สำคัญจริง ๆ คุณหยุดรับเข้าเพื่อให้ผลผลิตทางความคิดเริ่มไหลออก 3. The Mind Palace Construction การจัดระเบียบในความเงียบ เทคนิคที่ 3 ใช้ความเงียบในการสร้างพระราชวังแห่งความคิด เมื่อไม่มีสิ่งรบกวนภายนอก จิตใต้สำนึกจะเริ่มกระบวนการจัดเก็บความรู้และความจำ นี่คือช่วงเวลาแห่งการกลั่นกรอง ในระหว่าง 40 นาทีนี้ อย่าพยายามหาคำตอบอย่างหนักหน่วง แต่ให้ทบทวนคำถามและปล่อยให้สมองจัดระเบียบเอง ความชัดเจนไม่ได้มาจากการคิดหนัก แต่มันมาจากการจัดระเบียบอย่างเงียบๆ คุณอาจจะพบว่าความคิดที่ยุ่งเหยิงมาตลอดสัปดาห์นั้น เริ่มเข้าที่เข้าทาง ข้อมูลที่คุณอ่านเมื่อ 3 วันก่อน อาจจะเชื่อมโยงกับปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ นี่คือการทำงานของ DMN ที่จะทำงานอย่างชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพ เทคนิคการเริ่มต้น หากความคิดคุณวุ่นวายเกินไป ให้คุณลองการเดินสมาธิโดยที่ไม่มีหูฟัง การเคลื่อนไหวซ้ำๆ จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย แต่สมองยังคงสามารถทำงานเบื้องหลังได้ 4. The Subconscious Architect การปล่อยให้สมองทำงานแทนคุณ เทคนิคที่ 4 นี่คือจุดสูงสุด การเป็นสถาปนิกใต้สำนึก ก่อนที่คุณจะเข้าสู่ช่วง 40 นาทีแห่งความเงียบ จงป้อนปัญหาที่ซับซ้อนที่สุดที่คุณต้องการแก้ไข เข้าไปในสมองของคุณ ทบทวนข้อมูลที่เกี่ยวข้องแล้ววางมันลง การทำเช่นนี้คือการตั้งโปรแกรมให้ The Second Brain ทำงาน นักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างอาร์คิมิดิสค้นพบหลักการลอยตัวขณะอาบน้ำ หรือเซอร์ไอแซคนิวตันค้นพบแรงโน้มถ่วงขณะนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลคำตอบของปัญหาที่ซับซ้อนที่สุดไม่ได้มาจากนั่งทำงานต่อหน้าโต๊ะ แต่มันมาจากการอนุญาตให้สมองทำงานอย่างอิสระ จงเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่น และมอบหมายงานที่ยากที่สุดให้ The Second Brain จัดการ เมื่อคุณกลับไปทำงานคำตอบเหล่านั้นมักจะปรากฏออกมาอย่างรวดเร็วและชัดเจน ราวกับปาฏิหาริย์ นี่คือ 4 เทคนิคในการเปิดใช้งาน The Second Brain ด้วยการใช้ความเงียบ 40 นาที ความสำเร็จในยุคข้อมูลไม่ได้วัดกันที่ความเร็วหรือความยุ่ง แต่มันวัดกันที่ความคิดเชิงลึกและการสร้างสรรค์ จงเป็นนักคิดไม่ใช่ผู้ตอบสนอง คอมเมนต์บอกเราว่าคุณจะจัดสรร 40-Minute Blackout ของคุณในเวลาไหนของวัน เราจะมาเจอกันใหม่ใน Deep Drive ครั้งหน้า ฝากกด subscribe ช่อง LifeWillChange365 เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และเปลี่ยนแปลงชีวิตทีละก้าวตลอด 365 วันครับ สวัสดีครับ